สวัสดีครับ วันนี้แอดพนาชาแนล พามาเที่ยวงานบุญบั้งไฟ บ้านห้วยแก้วอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับผม อันนี้ก็จะรถเป็นรถบั้งไฟ เอนะครับไฟเอนะครับที่ทางคณะกรรมการจัดงานครับจ้างเหมามาจากจังหวัด มหาสารคามนั่นเองครับเพื่อมา ให้พี่น้องชาวตำบลห้วยแก้วอำเภอบึงนาราง ได้รับชมกันนะครับส่วนของ บั้งไฟแอตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าลำหน้าห้านครับลำหน้าห้านของ ชาวพี่น้องบ้านห้วยแก้วนะครับและละแวกใกล้เคียงนะครับที่เข้ามาร่วม ในงานบุญบั้งไฟ ปีนี้นะครับ งานบุญบั้งไฟปีนี้ก็จัดระหว่างวันที่สิบสามนะครับสิบสามถึงสิบ หกเลยนะครับปีนี้จัดกันสี่วันนะครับสี่วันกันเลยนะครับ ทุกปีจัดสามวันนะครับวันนี้ จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับแต่โดยรวมแล้วงาน แห่ขบวนหลักๆนั่นก็จะเริ่มวันที่สิบสี่นะครับ สี่ เป็นแห่ขบวน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วนั่นเองนะครับ ครับส่วนวันที่สิบห้าก็จะเป็นงานแข่งรถไถนาครับ แล้วก็จุดบั้งไฟครับมีดนตรี ที่ด้านหลัง นะครับฐานจุดนะครับ ตรงบึงนะครับบึง ตรงนี้หลังนะครับ ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟตรงฐานนี้นะครับฐานนี้ อันนี้ก็เป็นการประกอบรถไถต่างๆครับวันนี้มีการแข่งขันสองแบบนะครับสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นแข่งรถไถนานะครับ ตะ ตะบันเลนนะครับตะบันเลนนั่นเองครับชื่องานก็ห้วยแก้วตะบันเลนครั้งครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองของอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรเรานั่นเองนะครับ ก็งานก็มีบรรยากาศมีดนตรีครับอันนี้ใครเล่น บั้งไฟไม่ขึ้นก็จับกันลงตมกันไปในหน้าเวทีหมอลำ ซิ่งตรงตรงนี้นะครับนี่ก็ความสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็อีกภาคหนึ่งก็มีการประกอบ บั้งไฟกันแบบสดๆร้อนๆกันนะครับการอัดบั้งไฟการให้น้ำนะครับก่อนที่จะ นำบั้งไฟ ขึ้นสู่ฐานจุดกันนั่นเองนะครับอันนี้คือบรรยากาศ สดๆนะครับสดๆที่ หน้า หน้าเวทีนะครับหน้าเวทีตรงนี้นะครับอันนี้บรรยากาศการ จัดงานครับ จัดงาน บั้งไฟครับบุญบั้งไฟ ที่ตำบลห้วยแก้วตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็บรรยากาศกันก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ก็มีการอัดบั้งไฟกันหลายค่ายนะครับ นะครับหลายค่ายที่มาจัดวันนี้นะครับมาอัดบั้งไฟกันณจุดจุดนี้นะครับ แต่ละทีมแต่ละค่ายก็ ขมักเขม้นนะครับในการ ประกอบบั้งไฟนะครับเนาะ คนละไม้ละมือนะครับเพื่อให้การจุดบั้งไฟ เสร็จสมบูรณ์ทันจุดในวันนี้นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นค่าย นี่อันนี้จะเป็นค่าย ซุ้มขี้เหล้าครับซุ้มมักเหล้าครับขวัญใจคนมักเหล้านั่นเองนะครับ <laughs> ซุ้มนี้นะครับซุ้มนี้นะ ซุ้มขวัญใจคนมักเหล้านะครับเนาะ มีหลายซุ้มนะครับมีหลายซุ้มไม่ว่าจะเป็นซุ้มของกำนันนายก นายก อบต.ห้วยแก้วนะครับ ซุ้มซุ้มใจบุญนะครับเนาะ ซุ้มเขยห้วยแก้วเด็กสุรินทร์ และหลายๆซุ้มนะครับที่บั้งไฟเข้ามาวันนี้ที่มานาถ่ายทำไม่หมดนะครับ ด้านนี้จะเป็นซุ้มนะครับหนุ่มมักเหล้านะครับมักเหล้านะครับมักเหล้า <laughs> ซุ้มขี้เหล้าครับซุ้มขี้เหล้าครับ นี่ประกอบกันสดๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะนำบั้งไฟ ขึ้นสู่ฐานนั่นเองนะครับนี่คือการจุดบั้งไฟของ บ้านห้วยแก้วครับบ้านห้วยแก้ว บ้านห้วยแก้วก็อยู่ที่อำเภอบึงนารางนะครับอำเภอบึงนาราง บึงนาราง จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับอยู่ทางสายนครสวรรค์ไปพิษณุโลกทางสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ วิ่งจากนครสวรรค์มาก็ประมาณห้าสิบกิโลนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ นั่นคือในส่วนของ สถานที่จัดงานบุญบั้งไฟ ครับบุญบั้งไฟบ้านห้วยแก้วบึงนารางจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับนี่คือบรรยากาศ นะครับ ในวันจัดงานนะครับอันนี้ มาดูกันสดๆกันแบบนี้นะครับนี่ วันนี้ก็จะเป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ ที่พนามาถ่ายทำนะครับวันนี้จะไม่มีดนตรีครับไม่มีดนตรีวันสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศนะครับ จากการที่บ้องไฟแต่ละท่าค่ายแต่ละทีมนะครับ ที่เข้ารอบมาเมื่อวานวันนี้ก็มาแข่งกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อชิงรางวัลที่หนึ่งกันนั่นเองครับ หลายค่ายก็มากันแบบนี้กันเลยครับอันนี้จะเป็นบึงคูนนะครับเนาะ บึงคูนที่หลังอำเภอ บึงนารางนั่นเองครับบึงคูนบึงบัวแห่งนี้นะครับสถานที่ จัดงานบุญบั้งไฟปีนี้นะครับ ปีนี้จะจัดกันแบบปีที่แล้วสองงานควบกันนะครับควบกันไม่ว่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟ แล้วก็จะเป็นงาน แข่งรถอีโก้งไถนานั่นเองนะครับรถไถนาเดินตามครับรถไถนาเดินตาม ครับ สองสนามครับสองสนามใครสนใจทางการ แข่งรถไถนานะครับ ห้วยแก้วตะบันเลนก็ไปอีกสนามหนึ่งทางด้าน ข้าง ที่ว่าการอำเภอนะครับส่วนใครสนใจทางด้าน บั้งไฟก็มาทางสนามด้านหลังครับด้านหลังของที่ว่าการอำเภอบึงนารางนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันที่สามนะครับจะเหลือแต่งานจุดบั้งไฟอย่างเดียวนะครับที่พนาถ่ายทำวันนี้ให้ดูนะครับงานบั้งไฟอย่างเดียวนะครับ ก็แลจะเงียบไปหน่อยนะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนวันก่อนๆนะครับเนาะแต่ก็จะมีการแข่งขันกัน ถึงเย็นเลยครับถึงเย็นเลยนะครับตรงนี้นะครับก็จุดกันไปเรื่อยๆนะครับการอัดบั้งไฟกันแต่ละค่ายแต่ละทีมนะครับ ก็จะอัดบั้งไฟกันแบบนี้กันนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับสดๆในการ ประกอบนะครับประกอบบั้งไฟครับเนาะ แต่ละค่ายแต่ละทีมนะครับ ก็หลายซุ้ม เป็นที่บอกครับเนาะ มาดูกันยาวๆกันเลยนะครับดูกันยาวๆกันไปเลยนะครับสำหรับการชม ห้วยแก้วตะบันเลน ครับตะบันเลนแล้วก็บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟของบ้านห้วยแก้วนะครับบ้านห้วยแก้วอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรกัน ยาวๆกันไปเลยนะครับยาวๆกันไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศลำหน้าห้านนะครับเนาะ ลำหน้าห้านนะครับลำหน้าห้านที่ภาค ของบึงคูนนะครับจะมีดนตรี ให้ พวกกองเชียร์ต่างๆมารื่นเริงลำหน้าห้านกันตรง นี้นะครับ เล่นน้ำเล่นอะไรแค่ร้อนกันไปเป็นประเพณีบุญบั้งไฟที่สนุกสนานแห่งหนึ่งของจังหวัดพิจิตรนะครับ บ้านห้วยแก้วคือว่าเป็น บ้านหนึ่งนะครับที่ ของอำเภอบึงนารางเนาะที่มีคนทางภาคอีสานอพยพมาอยู่ตรงจุดจุดนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับหลายๆจังหวัดนะครับที่เข้ามา อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยนำขนบธรรมเนียมประเพณีการละเล่นต่างๆทางภาคอีสานนะครับทางภาคอีสานมาเผยแพร่นะครับมาเผยแพร่ ทางที่ตำบลห้วยแก้ว อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ด้วยนะครับ งานก็จะมีทุกปีนะครับช่วงเดือนหกนะครับเดือนหก คือช่วงต้นทำนานั่นเองนะครับจะมีการจุดบั้งไฟ ขอฝนนะครับพระยาแทนนะครับ บางคนก็เรียกงานยิงฟ้าขอฝนครับอำเภอบึงนารางนั่นเองนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆการประกอบบั้งไฟ ในวันนี้นะครับ ซุ้มขี้เมา <laughs> ซุ้มมักเหล้านะครับซุ้มมักเหล้านะซุ้มนี้นะครับเนาะ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับชมกันไปนะครับมาชมกันไป เป็นไงครับนี่ก็หลายค่ายครับ หน้าอันนี้น่าจะเป็นค่ายทั้งค่าย ครับอันนี้ค่ายหนึ่งครับนี่ค่ายหนึ่ง ค่ายใจบุญครับค่ายหนึ่งครับ ครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับหยอกล้อกินเหล้ากันไปครับ งานเทศกาลบุญบั้งไฟก็ถือว่าเป็นงานเทศกาลที่มีความสนุกสนานนะครับรื่นเริงครับก่อนที่จะมีฤดูการทำนากันนะครับ ยิงฟ้าขอฝนครับเพื่อให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลครับวันนี้ก็ท่านฐานโน้นก็มีการยิงบั้งไฟขึ้นบ้างนะครับเป็นใครที่พร้อมนะครับจับคู่กันนะครับจับคู่กันก็ยิงขึ้นสู่ ยิงขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับขอฝนไปพบปะพระยาแถนนะครับพระยาแถนนั่นเองนะครับนี่คือ ประเพณี บุญบั้งไฟที่อำเภอบึงนาลางนั่นเองนะครับ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในงานยิงฟ้าขอฝนบึงนารางนั่นเองนะครับ มีทุกปีนะครับทุกปีงานบึงนารางช่วงเดือนหกนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับจากนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ไปพิษณุโลกครับช่วงเดือน มิถุนายนนะครับเนาะเช็คกันให้ดีนะครับแต่ละปี กลางกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยครับก็จะมีการจุดงานบุญบั้งไฟกันทุกปีนะครับ ก็เช็คใครอยากชมกัน ก็จะมีทั้งการแข่งขันรถไถนานะครับเนาะ แข่งขันรถไถนาแข่งขันบั้งไฟนะครับมีการแห่เซิ้งขบวนนางรำต่างๆของแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นที่สนุกสนานเฮฮากันทุกปีนะครับทุกปี งานนี้รับรองสนุกสนานกันทุกปีครับสนุกสนานทุกปี นี่คือบรรยากาศงานครับบรรยากาศงานนี่คือการทำประกอบบั้งไฟกันสดๆร้อนๆนะครับสดๆร้อนๆนะครับ บรรยากาศดีๆกันแบบนี้นะครับนี่คือการ ความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำบั้งไฟ ครับเพื่อขอฟ้าขอฝนจากพระยาแถนนั่นเองนะครับของแต่ละปีนะครับของแต่ละปี ที่ชาวตำบลห้วยแก้วนะครับตำบลห้วยแก้วอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ จะมาร่วมกันจัดงานนะครับยิงฟ้าขอฝนกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของ ตำบลห้วยแก้วนะครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับผม ก็สนามนี้ก็ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ บั้งไฟอาจจะไม่ใหญ่โตนะครับอาจจะเป็นลูกหลานของบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน แต่การจัดงานของที่นี่ก็เต็มร้อยครับเต็มร้อยนะครับเต็มร้อยนะครับเต็มร้อย สนุกสนานเฮฮา กันนะครับ งานก็มี สามสี่ วันด้วยกันนะครับปีนี้จัดตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับการแห่บั้งไฟเอมาจาก จังหวัดสารคามนะครับมหาสารคามครับวันที่สิบสามนะครับเนาะส่วนสิบสี่ก็จะเป็นแห่ขบวนใหญ่แห่บั้งไฟเอแห่นางรำเซิ้ง การตลกการละเล่นของชาวบ้านต่างๆครับเฮฮาสนุกสนานแล้วก็พิธีเปิดนะครับเนาะ ที่สิบสาม สิบสี่นะครับ ส่วนวันที่สิบห้านะครับสิบห้าก็จะเป็นการแข่ง แข่งรถไถนา และเดินตามนะครับในชื่อห้วยแก้วตะบันเลนนั่นเองนะครับ ห้วยแก้วตะบันเลนและอีกภาคหนึ่งก็จะมีการแข่งขัน บั้งไฟครับบั้งไฟวันแรกเลยครับวันแรกรอบคัดเลือกของตำบลห้วยแก้วนั่นเองครับวันแรกวันที่สิบสี่นะครับ ในชื่อบั้งไฟงานบั้งบุญบั้งไฟ บึงนารางนั่นเองนะครับแล้วก็มีดนตรี ต่างๆในชื่นชมเล่นคนจะเยอะหน่อยนะครับในวันที่สองที่สาม ส่วนวันสุดท้ายนะครับมันซึ่งเป็นวันนี้นะครับเนาะก็คนก็จะเบาบางลงไป ก็เหนื่อยมาหลายวันแล้วนะครับเนาะก็จะมีบั้งไฟที่เข้ารอบกัน จะจะเจ๋งๆกันเท่านั้นนะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับก็ชมบรรยากาศกันยาวๆกันไปแบบนี้นะครับแต่ละซุ้ม ก็มาจัด บั้งไฟกันแบบนี้นะครับแบบนี้ ให้เราเราได้เห็นเห็นกันนะครับมีความสนุกสนานของงานบุญบั้งไฟนะครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับหนุ่มพนาชาแนลนะครับหนุ่มพนาชาแนลครับ แอดพนาชาแนลแปดสี่เก้าหนึ่งก็ขอฝากผลงาน งานบุญบั้งไฟบ้านห้วยแก้วหรือห้วยแก้วตะบันเลน ให้กับ เอฟ ซี พนาชาแนล กันได้ชื่นชมกันนะครับมีอะไรติ ชมยังไงก็บอกกล่าวกันได้นะครับเพื่อมีการปรับปรุงแก้ไข ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปนะครับเชิญชมคลิปกันยาวๆกันไปเลยเลยครับ นี่ก็จะเป็นการประกอบนะครับประกอบก็จะนำขึ้นสู่การ ไปสู่ฐานเป็นช่วงๆนะครับบ้างไหนทำเสร็จประกบคู่กันได้ก็จะนำขึ้นสู่ฐาน จุดกันเป็นคู่ๆนะครับคู่ไหนผ่าน สองร้อยแปดสิบขึ้นไปสองร้อยห้าสิบขึ้นไปก็จะผ่านลอยลำนะครับลอยลำเข้ารอบกันนะครับตอนนี้ อันนี้คือมาตรฐานในการจัดงานของแต่ละปีของที่นี่นะครับ นี่คืองานบุญบั้งไฟบ้านห้วยแก้วนั่นเองนะครับ ก็อาจบั้งไฟกันไปยาวๆกันแบบนี้เลยนะครับยาวๆกันเป็นแบบนี้ ห้วยแก้วตะบันเลน นะครับ จับไม้ไผ่กันยาวๆ เทศกาลงานบุญบั้งไฟนะครับ นี่คือบุญบั้งไฟ ห้วยแก้วตะบันเลนนั่นเองนะครับซึ่งจะมีทุกปีเนาะ ก็ชมกันมายาวๆนะครับก็ พอประมาณนะครับเนาะพอประมาณนะครับอันนี้เรามาดูบรรยากาศต่างๆกันประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของ การมา เที่ยวชมงานห้วยแก้วตะบันเลนตรงนี้นะครับเนาะ ทุกปีครับ ประมาณนี้ครับ ห้วยแก้วตะบันเลนครับชื่อ ของงาน ดูกันสักพักนะครับดูสักพัก ไป นี้ก็การนำบั้งไฟ ที่ประกอบกันเรียบร้อยนะครับนำขึ้นสู่ฐานจุดนะครับฐานฐานจุด ดูบั้งไฟขึ้นกันนะครับ งานบั้งไฟ บึงนารางนั่นเองครับ คือบ้านห้วยแก้วนะครับที่จัดงาน มีการนำบั้งไฟ ขึ้นสู่ฐานนะครับเพื่อจุดยิงฟ้าขอฝนพญาแถนกันนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับสดๆการยิงฟ้าขอฝนในวันนี้นะครับ มีการ ได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูวันนี้นะครับก็ชมกัน เราลุ้นครับเราลุ้นว่าบั้งไฟ ของซุ้มนี้จะได้ กี่ นาทีนะครับได้แต้มเท่าไหร่นะครับเนาะ แต้มเท่าไหร่ ก็ทำไว้ประมาณสองร้อยเก้าสิบห้านะครับสองร้อยเก้าสิบห้าไม่ถึงสามร้อยนะครับวันนี้เมื่อวานสามร้อยเยอะเมื่อวาน วันนี้ไม่ถึงสอง สามร้อยนะครับแต้มที่ วนอยู่บนอากาศนะครับนั่นคือการนับเวลาบั้งไฟที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ อยู่บนท้องฟ้าของ งานบั้งไฟ ที่บึงนารางนั่นเองนะครับ บรรยากาศการจัดงานก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับ ชมกันนะครับเนาะดูบั้งไฟขึ้นนะครับ ลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันบั้งไฟสิขึ้นบ่ครับ ถ้าบ่ขึ้นก็ต้องลงตมนะครับลงตมกัน ก็หลายคู่นะครับที่ลงตมกันไปนะครับเพราะบั้งไฟ ไม่ขึ้นนั่นเองนะครับต้องจัดกัน ทำลงน้ำลงตมทำโทษกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของงานบุญบั้งไฟนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละปีของ บ้านห้วยแก้วนะครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับก็จะจัดงานแบบนี้นะครับเรามาลุ้นกันครับว่าบั้งไฟของซุ้มนี้จะขึ้นไหมครับ จะขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมครับก็จะลงตม ลงตมหรือขึ้นครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นครับพร้อมยังครับกรรมการปล่อยครับ กรรมการปล่อยครับอันนี้ก็ ลุ้นหวย <laughs> ลุ้นหวยกันนะครับ กับปกติธรรมดานะครับเนาะการพนันอาจจะมีบ้าง ครับ แต่ความบันเทิงความสนุกสนาน ในการแข่งขัน กีฬาบั้งไฟที่บ้านห้วยแก้วแห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับขึ้นไหมครับบั้งไฟบั้งนี้ครับ มาดูกันครับว่าเป็นไงบั้งไฟบั้งนี้มาลุ้นครับ ขึ้นไหมครับบั้งไฟ ครับเป็นยังไงครับ เงียบกริบนะครับเงียบกริบ จะขึ้นบ่เนาะขึ้นบ่เนาะ ขึ้นบ่เนาะขึ้นบ่เนาะบั้งไฟ <laughs> เป็นไงครับลุ้นกันครับลุ้นบั้งไฟขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นก็ลงตมนะครับ เอาละครับมาดูกันครับ บั้งไฟฐานนี้ครับเราก็อยู่ใกล้ๆนะครับเนาะ เราไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้นะครับกลัวบั้งไฟจะอันตรายนี่พนาก็ซูมให้ดูประมาณนี้นะครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นขึ้นไปแล้วครับบั้งไฟ ค่ายนี้นะครับค่ายนี้นะครับ ขึ้นไปก็สวยเลยครับทะยานสู่ท้องฟ้าไปขอฟ้าขอฝน กับพญาแถนนะครับพญาแถนที่จะบันดาลฝนฟ้ามาให้แต่ละปีในช่วงฤดูการทำนานั่นเองนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ขึ้นลอยลำนะครับลอยลำในอากาศนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหเจอเครื่องบินหรือเปล่าครับ <laughs> ไปเจอเครื่องบินเครื่องบินกำลังมานะครับลอยลำครับลอยลำกลางอากาศครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับค่ายนี้ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังคิดว่าจะต้องลงตรมกันซะแล้วนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับขึ้นช้าแล้วขึ้นไปอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับ การยิงบั้งไฟนะครับอันนี้พนาตัดต่อมาคลิปท้ายนะครับคลิปท้ายอีกคลิปหนึ่งนะครับนี่คือบั้งไฟที่ขึ้นไปลอยลำเป็นช่วงๆนะครับอันนี้ก็เป็นยิงอีก มุมมองหนึ่งนะครับมุมมองหนึ่งที่ยิงขึ้นฟ้าขอฝนของค่ายนี้นะครับค่ายนี้ ก็สนุกสนานกันไปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพระนาชาแนลกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม